JK โน๊ะสวัสดีค่ะ แปลงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เหลือแปลงสุดท้ายแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ดินขนาด หกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ตั้งอยู่ที่โครงการสิริเฮาส์เฟสสอง ใกล้แยกโรงไอติม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สามารถสั่งสร้างบ้านได้ตามงบและตามแบบของลูกค้าเลยนะคะทุกท่าน ที่รูปเห็นก็เป็นบ้านประมาณว่าตัวอย่างนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ เหลือแปลงสุดท้ายแล้วค่ะ แบบบ้านนะคะที่ออกแบบไว้นะคะ ก็จะมีแบบ สอง ห้องนอนและ สาม ห้องนอนนะคะ ซึ่ง สอง ห้องนอนเป็นราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้าน แบบ สาม ห้องนอน สองจุดสามเก้า ล้านนะคะ แต่ที่ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่าอยู่ค่ะ หกสิบเจ็ด ตารางวา แปดแสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อทักเข้าไปคุยได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ